Monitor จอคอมพิวเตอร์ Desktop พื้นหลังบนจอภาพคอมพิวเตอร์ Icon รูปสัญลักษณ์โปรแกรมบนจอคอมพิวเตอร์ Keyboard แป้นพิมพ์ Button ปุ่ม Mouse Mouse อุปกรณ์เคลื่อนตำแหน่ง Connect เชื่อมต่อ Search ค้นหา สืบเสาะ Sign up สมัครเข้าใช้ ลงชื่อเข้าร่วม Login เข้าสู่ระบบ เข้าระบบ Log out ออกจากระบบ ออกระบบ Password รหัสผ่าน Email จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ Click กดเมาส์ Internet เครือข่ายอินเทอร์เน็ต Social Network Social Network Scanner เครื่องสแกน Speaker ลำโพง Headphones หูฟัง Flash drive Flash drive Card reader เครื่องอ่านการ์ดความจำ Socket เต้ารับ Edit แก้ไข Cancel ยกเลิก Delete ลบ Hardware แปลว่าส่วนประกอบทางกายภาพที่จับต้องได้ของคอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ Software แปลว่า ซอฟต์แวร์ หรือส่วนชุดคำสั่ง หมายถึงโปรแกรมคอมพิวเตอร์ หรือชุดคำสั่งที่เขียนด้วยภาษาคอมพิวเตอร์